กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน Organization of the Petroleum Exporting หรือว่า OPEC นะคะ OPEC นะคะ คือองค์กรระหว่างประเทศที่จัดตั้งขึ้นในงานประชุมที่เมืองแบกแดด ประเทศอิรัก ณ วันที่ 10 ถึง 14 กันยายน คริสตศักราช 1960 หรือพุทธศักราช 2503 ค่ะ และนี่นะคะคือภาพของธงชาติและตราสัญลักษณ์ของ OPEC ค่ะ กลุ่มประเทศสมาชิกนะคะ โดยก่อนหน้านี้มี 5 ประเทศ และปัจจุบันนะคะได้เพิ่มมาเป็น 14 ประเทศดังนี้ค่ะ โดยจะเริ่มจากประเทศคูเวต เวเนซุเอลา อิรัก อิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย ลิเบีย กาตาร์ ไนจีเรีย สหรัฐเอมิเรตส์ แอลจีเรีย เอกวาดอร์ แองโกลา กาบอง และอินโดนีเซียค่ะ วัตถุประสงค์ของเรานะคะก็คือ เพื่อเป็นตัวกลางประสานงานด้านนโยบายน้ำมันระหว่างประเทศ ให้เกิดการผลิตน้ำมันอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และยังได้รับการคืนทุนที่ได้ลงไปในอุตสาหกรรมการผลิตปิโตรเลียมด้วยค่ะ บทบาทและความสำคัญของ OPEC นะคะ โดยบทบาทเนี่ยจะเข้ามาเพื่อให้เกิดความเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของทั้งประเทศผู้ผลิตน้ำมัน และประเทศผู้ซื้อขายน้ำมันในตลาดโลกค่ะ และในส่วนของความสำคัญนะคะก็คือ จะมีส่วนสำคัญในการควบคุมในปริมาณน้ำมันนะคะ ให้อยู่ในราคาที่เหมาะสมค่ะ ประโยชน์ของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจที่มีผลต่อประเทศไทยนะคะ ด้านแรงงาน คนไทยได้จัดส่งแรงงานเข้าไปทำงานในประเทศกลุ่ม OPEC เป็นจำนวนมากค่ะ จึงจำเป็นที่รัฐบาลนะคะ จะต้องให้ความคุ้มครองและช่วยเหลือประเทศกลุ่ม OPEC ที่คนไทยไปทำงานกันเป็นส่วนมากค่ะ นี่คือความรู้ทั้งหมดเรื่องกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน หรือเรียกว่า OPEC ค่ะ นำเสนอคุณครูอัญญรัตน์ฉายทอง ครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษา รหัสวิชาสเสือ 23103 โรงเรียนคลองขลุงราษฎร์รังสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร นี่คือสมาชิกของกลุ่มที่ 5 นะคะ
ผม นายภัสกร ชนพิทักษ์ เลขที่8
ดิฉันเด็กหญิงนิกมลสว่างจิต เลขที่25
ดิฉัน นางสาวพัชรพร จันจร เลขที่32
ดิฉันเด็กหญิงพุธิดา คูณคำ เลขที่33
ดิฉัน นางสาวอรปิยา รอดปุ๋ย เลขที่ 40 ค่ะ และสุดท้ายนะคะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2 ขอขอบคุณค่ะ